แทนไทกับไม้โทชอบตามหาเรียนรู้ภาษาไทย สระไอ อาโออู มีหลากหลายให้พวกเราค้นดู อยากรู้ก็ขอของอสิ่งต่ำกลางสูงมันเป็นอย่างไร ผจญภัยไปกับพวกเรา ผ่านความรู้สู่จินตนาการ
ตอนแทนไทยอดนักสืบ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้แทนไทยยังไม่เจอไม้โทเลยอ่ะไม่รู้ว่าไม้โทไปไหน เอ๊ะเพื่อนๆเจอไม้โทบ้างหรือเปล่าไม้โทไปไหนของเขานะไม่มาทักทายเพื่อนๆเหมือนวันอื่นๆเลยอ่ะ เอ๊ะนั่นกระดาษอะไรนะ หืมนี่มันจดหมายข้อความปริศนาที่ไม้โททิ้งไว้นี่นา ไม้โทเขียนไว้ว่า ให้แทนไทและเพื่อนๆช่วยกันเรียงคำคล้องจองสามพยางค์ต่อกันให้ถูกต้องแล้วจะรู้ว่าไม้โทอยู่ที่ไหน โอ้โห อย่างนี้ก็สนุกนะสิได้เวลาเป็นแทนไทยอดนักสืบแล้ว เพื่อนๆเรามาช่วยกันไขปริศนาเพื่อตามหาไม้โทกันแต่เอ๊ะเพื่อนๆพร้อมแล้วหรือยังลุกขึ้นมากระโดดปรบมือไปพร้อมกับแทนไทเลยนะ หนึ่งสองสามพวกเราพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยไม้โทกำหนดกลุ่มคำขึ้นต้นมาว่าให้แทนไทเอ๊ะคำไหนคล้องจองกับคำว่าให้แทนไทนะ ให้แทนไทไปโรงเรียน ใช่แล้วคำว่าไปโรงเรียน งั้นเราไปโรงเรียนกันเถอะ อืมเรามาถึงโรงเรียนกันแล้ว แล้วคำต่อไปที่คล้องจองกับคำว่าไปโรงเรียนคือคำว่าอะไรนะ ให้แทนไทไปโรงเรียนเขียนหนังสือฮะใช่แล้วคำว่าเขียนหนังสือ งั้นเรามาฝึกเขียนหนังสือคัดลายมือกัน อืมเขียนหนังสือเสร็จแล้วล่ะ แล้วคำต่อไปที่คล้องจองกับคำว่าเขียนหนังสือคือคำว่าอะไรนะ ให้แทนไทไปโรงเรียนเขียนหนังสือถือตะกร้าเออใช่แล้วคำว่าถือตะกร้านี่เองไหนนะตะกร้า อืมอ๋อเจอแล้ว อืม ถือตะกร้าแล้วต้องทำยังไงต่อนะ เพื่อนๆคิดว่าคำไหนคล้องจองกับคำว่าถือตะกร้านะ ให้แทนไทไปโรงเรียนเขียนหนังสือถือตะกร้ามาชั้นสอง เออใช่แล้วคำว่ามาชั้นสอง งั้น เราขึ้นบันไดไปชั้นสองกัน เดินขึ้นมาถึงชั้นสองแล้วเหลือคำคล้องจองคำสุดท้ายแล้วนั่นก็คือห้องสมุดอืมเราลองมาเรียงต่อคำคล้องจองทั้งหมดดูอีกครั้งสิ ให้แทนไทไปโรงเรียนเขียนหนังสือถือตะกร้ามาชั้นสองห้องสมุดอ๋อ แทนไทรู้แล้วไม้โทต้องอยู่ที่ห้องสมุดแน่ๆเราไปที่ห้องสมุดกันเถอะ นั่นไงเจอไม้โทแล้วเย้
โอ้โห เก่งมากเลย ในที่สุดก็หาไม้โทเจอจนได้
ก็เพราะเพื่อนๆช่วยแทนไทไขปริศนาคำคล้องจองสามพยางค์ได้สำเร็จทุกคนเก่งมากขอบคุณนะที่ช่วยแทนไทแทนไทกับไม้โทมีของจะมอบให้ด้วยนะ นี่เลยชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ปริศนา
ว้าว น่าตื่นเต้น เพื่อนๆอย่าลืมสะสมให้ครบทั้ง สิบสาม ชิ้นกันนะ
แล้วเรามาดูกันว่าเราจะต่อจิ๊กซอว์เป็นภาพอะไร สำหรับวันนี้แทนไทกับไม้โทต้องไปก่อนนะ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mahidol Kids ของพวกเราด้วยนะ
สวัสดีนะทุกคน
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน